มาอัปเดตความเคลื่อนไหวละครใหม่อย่างฤทัยบดีที่เตรียมลงจอวันจันทร์ที่ 15 พฤษภาคมนี้ เปิด teaser มาให้ชมอุ่นเครื่องก็น่าดูแล้วนะคะ เรื่องนี้ได้คู่พระนางโดนัท ภัทรพลและกานต์ ณัฐชามาคู่กันครั้งแรก เคมีโดกานต์มาเต็มแน่ โดนัทรับบทคุณพระสิงห์คำเจ้าเมืองรูปงาม เป็นที่หมายปองของสาวๆ มีวิชาอาคมสายขาวเพื่อป้องกันตัว เสื้อผ้าวัน fitting จัดเต็มแบบล้านนาประยุกต์ ทั้งเสื้อคลุมออกงาน สบายๆแบบอยู่บ้าน และแต่งองค์ทรงเครื่องเต็มยศ มีอาวุธดาบคู่กายเสมอค่ะอีกหนึ่งคู่กายของพระสิงห์คำก็คือปานฤทัยสาวสองยุคที่มีพลังจิตแรงกล้าช่วยเหลือตัวเองได้แม้อยู่ในสถานการณ์แปลกๆ กานต์ ณัฐชาเรื่องนี้เอาอยู่มากเพราะ character สนุกสนานโก๊ะโก้แก่นแก่นเข้าทางเธอเลยค่ะวัน fitting ก็สนุกเกินเพื่อนและยังมีลูกสาวปัจจุบันเป็นช่างแต่งหน้ากองถ่ายไม่ว่าจะลุคไหนเอเนจีการมาเต็มค่ะ
ปานฤทัยแบบว่าจะมีพลังจิตค่ะ จะใช้แบบใช้มีพลังอยู่ในตัวอยู่แล้วตั้งแต่เกิด
ก็มีวิชาดาบเหล็กครับผมแบบทักษะการต่อสู้อะไรเงี้ยก็จะคือเป็นคนเก่งในด้านนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมเรียกว่าเป็นดีไซน์ล้านนาแบบใหม่ๆดีกว่ายุคใหม่ก็เหมือนแบบอีกสไตล์หนึ่งที่จะให้คุณผู้ชมได้มารับชมกันเนี่ยก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับในฤทัยบดีครับผม
ส่วนบิว ณัฐพลเรื่องนี้รับบทเป็น2 character ทั้งเจ้าฟ้าลั่นโอรสของเจ้าเมือง นิ่งๆเงียบๆเสื้อผ้าดูดีแต่งองค์ทรงเครื่องสะอาดสะอ้านมากกว่าเสือหนุ่มชาวบ้านที่มีสายเวทอาคมบิวรับหน้าที่เล่นเองทั้ง2บทบาทซึ่งทั้ง2ตัวละครนี้ไม่เกี่ยวพันกันนะคะเป็นแค่คนหน้าเหมือนสังเกตง่ายๆเสือจะมีขอบตาดำคล้ำและแผลเป็นที่ใบหน้าประกบคู่สาวอ่อนหวานอย่างเจนนี่ ชยิสรารับบทเป็นบัวรินเรียบร้อยดุจสาวล้านนาห่มสบายมีสร้อยสังวานทัดดอกไม้เบาๆเพื่อความอ่อนช้อยซึ่งเจนนี่บอกว่าไกลตัวหนูมากค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นเสือเป็นคนขรึมๆไม่ค่อยพูด ส่วนอีกหนึ่งบทบาทก็คือฟ้าลั่น
ก็เป็นชุดใน character อะไรเงี้ยบัวลินเขาก็จะเป็นคนแบบว่าเรียบร้อย อ่อนหวานผู้หญิงผู้หญิงไม่ใช่เลย
แต่ตัวจริงไม่ใช่ ฝากทุกคนดูด้วยนะครับ
มันยังไงมันยังไง
ตั้งแต่สัมภาษณ์มาเนี่ยก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้งก้องไม่อยู่เฉยเลย
หลีกทางให้แม่ค่ะหนิงปณิตามาแล้วรับเล่นละครเต็มตัวในรอบ 19 ปีโดยคำชักชวนของผู้จัดโอลิเวอร์บีเวอร์เรื่องนี้รับบทเป็นมเหสีละอองแก้วแววตาอำนาจแค่ยืนนิ่งๆก็น่ากลัวละจ้าแค่ทีมงานทาปากแดงให้หนิงก็ทรงพลังขึ้นมาเลยและยังมีเสื้อผ้าอาภรณ์รวมถึงกำไลสร้อยแหวนยิ่งทำให้องค์ลงได้เลยล่ะค่ะประกบคู่กับอานัทลาพานิชชายหนุ่มผู้มีใบหน้าอมตะซึ่งอานัทและหนิงเป็นเพื่อนสนิทกันอยู่แล้วเวลาเข้าฉากถ่ายภาพ fitting ทั้งคู่ไม่มีเคอะเขินแม้จะต้องถ่ายทำใกล้ชิดมากๆค่ะ
ในรอบ 19 ปีกับช่อง 7 ค่ะ
ครับ
คุณอานัทกี่ปีคะ
เล่นมาเรื่อยๆ <laughs> เรื่อยๆ
หลายลุคเหมือนกันมีหลายลุคอะไรเงี้ยก็คือให้ดูแบบขลังๆดูเป็นแบบว่าเป็นเจ้าเมืองแบบว่าคุมทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยในวางแผนการอะไรอย่างเงี้ยใช้สมอง ก็จะโดนก็คือจะมีความยากตรงที่ character ที่ถูกวางไว้ให้อยู่นิ่งเราใช้แค่ตาอย่างเดียวมีต้องแก้ผ้าด้วยอ่ะ
อะ
มีแก้ผ้าด้วย
ไม่มี
มี
ว่ากัน
ยังมีนักแสดงมากฝีมืออีกหลายคน อ้อมมังคณารับบทเป็นเจ้านางนวลละออ ลูกสาวของมเหสีละอองแก้ว ความร้ายได้แม่มาแน่นอน เช่นเดียวกับสมุนตัวดีอย่างคำรุ้ง รับบทโดยยาหยีปริยชาติ Ch7HD New Star ที่ต้องมาเล่นร้ายเรื่องแรกก็แอบตื่นเต้นค่ะ และยังมี 2 หนุ่ม Ch7HD New Star ที่ขอฝากฝีมือการแสดงเรื่องแรกเช่นกัน ทั้งดรีมปุณฤกษ์รับบทชุม หนุ่มพเนจรผู้มีวิชาอาคม เรื่องนี้ดรีมเต็มที่และบู๊หนักมาก จัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผมและอาวุธ ขวานหอกมีครบค่ะ ส่วนแทนบูรันรัตน์รับบทคุณพระกาวินข้าราชการเพื่อนสนิทของพระเอกโดนัท แต่งองค์ทรงเครื่องเต็มยศสมพระเกียรติค่ะ
ใช่เป็นการ fitting ครั้งแรกของพวกเราแล้วแบบว่ามันใหม่แล้วเราต้องแบบโพสท่า act ต่างๆ ที่แบบว่าให้เข้ากับ character ของเราอะไรเงี้ยจะมีความแบบว่าเป็นแบบว่าเหมือนชาวบ้านพเนจรไปทั่วเราหยิบจับอะไรได้เราก็ใส่ แต่ว่ามันก็มีลูกเล่นของมันครับกำไลหนงกำไลหนังผ้าต่างๆ
นักแสดงทุกคนเต็มที่กันมากจริงๆครับ
ยังมีนักแสดงอีกคับคั่งที่จะทำให้เรื่องนี้มันครบรสทั้งอ้ำธีระณดลกนิน เอิร์ธณัฐนันท์เฟิร์นณัชยการ ปอนโอภาภูมิ บอมนนทัศน์ โอตสุรศักดิ์และอีกมากมาย รอติดตามความสนุกของฤทัยบดีได้ตอนแรกวันจันทร์ที่ 15 พฤษภาคมนี้นะคะ